วันนี้เราพูดถึงอาอาการวัดรอบไม่ขึ้นของ สตราด้า สองพันแปด นะ ในตระกูล สตราด้า สองพันห้า และก็ สองพันแปด นะ มันมักจะมีอาการวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเนี่ยแหละทำการเปลี่ยนไส้กรองอ่าโซล่าทำการเปลี่ยนกรองโซล่านะ ทีนี้เมื่อเปลี่ยนกรองโซล่าเสร็จก็เลยว่าอ้าวขอทำการรื้อนะรื้อ อ่าเนี่ยถอดเอาตัวเซ็นเซอร์ ออกมาทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะฟันธงว่าอ่าเป็นที่เซ็นเซอร์เสียหรือว่าเป็นที่ตัวเรือนไมล์เสียนะครับอ่าถ้าเป็นสตราด้าสองพันแปดเนี่ยเวลาเราถอดเนี่ยเราต้องได้ถอดออกทั้งหมดเลยถอดฝาปั๊ม เราถึงจะอ่าขันเอา ตัววัดรอบที่อยู่บริเวณข้างเครื่องเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะ อ่าอยู่ข้างปั๊มตรงนี้นะจะเห็นสายไฟอยู่นะอ่าถึงจะถอดออกมาทำความสะอาดได้นะทีนี้ อ่าการวัดเนี่ยมันอยู่เจ็ดร้อยกว่าโอห์มนะวัดค่าโอห์มอยู่เจ็ดร้อยกว่าโอห์มทำความสะอาดแล้วอ่าเรามีตัวสำรองเรามีปั๊ม สองพันห้าร้อย อยู่เรามีปั๊มไซโคนอยู่นะเราก็เอาตัวเซ็นเซอร์ของไซโคนที่มันปกติ ที่มันใช้งานปกตินะปั๊มเดิมของไซโคนนะมันใช้งานปกติอยู่เราก็มาใส่แทนทีนี้ใส่แทนแล้ว นะอ่ามันก็ยังเป็นอาการเหมือนเดิมอ่าเป็นอาการของเรือนไมล์เสียเดี๋ยวเราไปดูอาการกันนะทุกท่านนะ อ่ะ นะครับเกียร์ว่างแล้วเดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทเครื่องดูนะว่าอาการเสียของเรือนไมล์สตราด้านะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอ่าสตราด้าเนี่ยในตระกูลไซโคนสตราด้าไอตัวเรือนไมล์ไอตัวเข็มไมล์เนี่ยไอตัวเข็มไมล์ตัวนี้เข็มไมล์นะมันเป็นไมล์สายไมล์สายอ่าในตระกูลไซโคนมันจะมีปัญหากระดิกกระดิกก็เพราะว่า อ่า สปริงที่อยู่ข้างในมันล้าสปริงที่อยู่ข้างในมันล้าแล้วก็บูท บูทล้อแม่เหล็กขับอ่าขับเรือนไมล์มันหลวมมันก็เบียดกันมันก็กระดิกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมาจากเบรกหลังลูกปืนล้อหลังด้วยถ้าจานถ้าลูกปืนล้อหลัง อ่า หลวมนะจานเบรกมันจะวิ่งไม่กลมมันก็จะทำให้รถไปไปหยุดหยุดไปไปหยุดหยุดมันก็มีผลทำให้อ่ากระดิกนะอ่าเราแต่ว่าเราสามารถ ไม่แข็งไม่อ่อนเราสามารถมาปรับได้อยู่ข้างในนะแต่อ่าตัวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของวัดรอบนะตัวนี้จะเป็นวัดรอบของสตราด้าปัญหาที่เกิดขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะ อันนี้ติดเครื่องแล้วนะวัดรอบไม่ขึ้นเห็นไหม ติดเครื่องแล้ววัดรอบไม่ขึ้นนะครับทุกท่านมันไม่ขึ้นนะ อ่าทีนี้เราจะทำการเร่งเครื่องดูนะ เร่งเครื่องอ่ะถ้าเราเร่งเมื่อกี้ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบแต่ว่ามันขึ้นอยู่ประมาณเนี้ย นี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นดังนั้น ใครที่เจอปัญหานี้นะก่อนที่ก่อนที่เราจะไปทำการเปลี่ยนหรือว่าทำการซ่อมเรือนไมล์นั้นนะอ่าให้เรานะให้เราเนี่ย ถอดตัวนี้เซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างปั๊มเนี่ยออกมาทำความสะอาดก่อนนะเพราะว่าอ่าแต่ก่อนเราใช้ไซโคนมาไซโคนเนี่ยไอตัวนี้มันสกปรกไมล์มันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างถอดมาทำความสะอาดแล้วมันหายอ่าทีนี้ ทีนี้ มาเป็นสตาร่าตัวนี้นะเราก็อ่าทำตัวที่เราไม่ได้เสียตังก่อนก็คือทำความสะอาดตัวนี้นะ อ่าทำความสะอาดเสร็จมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะมันไม่ขึ้นเหมือนเดิม ทีนี้ก็ค่อยมาว่ากันนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเรือนไมล์อ่าถ้าเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่เรือนไมล์เชียงเชียงกงมือสองมันก็จะเป็นเหมือนเดิม เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ารถมันได้อายุขนาดนี้แล้วอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างในมันได้อายุที่มันจะเสียแล้วมันก็ต้องเสียตาม นั่นแหละนะอ่าในเคสแบบนี้เราควรที่จะ อ่าหาช่างมาซ่อมดีกว่า ถ้าซ่อมไม่ได้เราก็ควรที่จะทำการเปลี่ยนอ่าในขณะที่เราเปลี่ยนปัญหามันเกิดก็คือเวลาเราไปซื้อเราไม่ได้ test ไอ้พ่อค้าเจอพ่อค้าหัวหมอก็เอาเรือนไมล์เก่าๆที่เสียมาขายให้เราอีก นั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอ่าเนี่ย เร่งเครื่องแล้วนะเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้แหละ ขึ้นอยู่แค่พันรอบ นะครับทุกท่านนะก็เอานะครับในคลิปนี้ก็บอกเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสตาร่าอ่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพันแปด นะผมคิดว่าสตาร่าทุกตัวเรือนไมล์น่าจะเหมือนกันนะสตาร่าทุกตัวเรือนไมล์น่าจะเหมือนกันนะเพียงแต่ว่า ดูจากลักษณะแล้วนะ ตอนที่เราดูดูข้อมูลอยู่เราว่าอ่าไอตัวเรือนไมล์เนี่ยจุดยึดมันไม่เหมือนกันกับไซโคนเพราะว่าเรามีเรือนไมล์ไซโคนอยู่ที่แรกเราคิดว่าเราจะเอาอ่าตัววัดรอบของไซโคนมาถอดแล้วก็ขันน็อตยึดใส่แต่ว่าตอนเนี้ยดูแล้วมันไม่เหมือนกันนะจุดยึดข้างหลังอ่ะจุดยึดน็อตข้างหลังมันไม่เหมือนกันนะเราว่าเราจะถอดออกมาใส่แต่ก็คงไม่น่าจะใส่กันได้นะครับทุกท่านก็ อ่าจำเป็นก็ต้องหาช่างหรือไม่ก็ต้องวัดดวงไปซื้อเรือนไมล์นะเรือนไมล์ก็ต้องซื้อปีใหม่ๆอีกแหละปีใหม่ก็เป็นไมล์ขาวอีกแหละไมล์ขาวก็ต้องมาถอดยำเอาอีกนอกจากว่าจะเอายกชุดไมล์ขาวมาใส่เลยก็อ่ะว่ากันไปมันมีไมล์ขาวไมล์ดำนะครับทุกท่านนะแยกเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะโฟร์วิวอีกต่างหากนะ <laughs> เอาคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ